กรี๊ดกันสนั่นบ้าน ดีที่พาไม่หลุดนั่นเอง และผู้จัดการส่วนตัวกรี๊ดสนั่นเดะหลังจากเอมี่ กลิ่นประทุมนะที่บุกเซอร์ไพรส์วันเกิดสุดพลิกเลยจ้า และเป็นสมว่าที่อบอุ่นนั่นเอง แต่ว่าน่ารักใจออกนอกจอค่ะสำหรับนักแสดงสาวเอมี่ กลิ่นประทุมที่ล่าสุดก็ยกเค้กและบุกเซอร์ไพรส์ถึงวันเกิดถึงบ้านของผู้จัดต้าสิริพลนั่นเองงานนี้ก็หลายคนก็เห็นทั้งทั้งสงสารและเป็นการเซอร์ไพรส์ที่โหดมากๆเลยค่ะ โดยสาวเอมี่นั้นก็เปิดเผยว่าปีนี้เล่นนางแรงนิดนึงนะคะ งงแต่ตอนแรกก็มีนัดกันหน่อยอย่างดีนะคะ ว่าวันเกิดปีนี้ก็มีคินชินดูแลอย่างดีนั่นเอง เนื่องจากสามีก็มีลูกแล้วนางก็ไม่อยู่ แต่นางเอ๊ะ นางก็เข้าใจได้นะ คงห้ามความคิดไม่ไหวแล้วจ้า นางก็เลยตัดสินใจบินตามไปหาเราเลยนะคะ แอบเอาเค้กและมาให้นะให้นางเป่าและเตรียมของขวัญให้นางก่อน นางจะบินไปอีกนิดนึงงงๆแล้วนะคะ เวลามันช่างพอดีนะคะ มาถึงวันนี้นางก็กำลังจะอาบน้ำจ้า ทางเราก็จะโหดหมดได้แค่ได้ต้องการพายแบบนี้ก็จริงๆก็บุกขึ้นห้องเลยนะจ้า นอกจากนี้ก็ได้เสียกรี๊ดนะคะได้ก็ได้คำว่าด้วยด้วยฮ่าฮ่าอะไรเราและให้ก็มาใหม่นะจ้า และตามนางด้วยสวยๆนะ happy happy birthday นะแม่ รักแม่สุดๆเลยจ้ะ จะอยู่ในคาดแบบนี้จะเกะจะแก่จนเฒ่านะจ๊ะ ได้ด้วยกันนะ และสุขภาพแข็งแรง ร่วมกันสุขนิดดุจิตด้วยนะ ขอให้ทุกคนรักแม่มากๆเหมือนที่แม่รักทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ Happy Birthday และรวมถึงผู้ทีมงานในการเซอร์ไพรส์อีกครั้งนี้ด้วย และทางด้านกีตาร์ดิดนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า เออ งงก็ตัดเสียงออกไปนะ ขอบคุณนะคะ ที่อยู่กับบุกบ้านบ้านนะคะ ก็มีกันแค่นี้แหละ รักที่สุดเลยค่ะ